ในตอนเช้าวันนี้นะฮะท่านผู้ชมครับทางสภ.เมืองลำพูนได้รับแจ้งเหตุนะครับว่ามีการลักทรัพย์ในวิหารพระมหาสมุทรและพระพุทธรูปสี่จำลองนะครับภายในวัดสันป่ายางหลวงซึ่งเป็นวัดแห่งแรกของแคว้นล้านนานะฮะก็ตั้งอยู่ในเขตเทศบาลเมืองลำพูนนะครับก็ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุก็พบกับพระครูปัญญาธรรมวัฒน์นะครับเจ้าอาวาสวัดสันป่ายางหลวงพร้อมกับลูกศิษย์ และก็คณะกรรมการวัดนะครับก็ไปดูก็คือวัดแห่งนี้โดน งัดตู้เงินบริจาคนะครับแล้วก็ขโมยเงินไป ไปถึงก็เจอวิหารคือภายในที่เกิดเหตุมันเป็นวิหารที่เปิดโล่งนะครับ
ครับ
ใครจะเข้านอกออกในอะไรก็ได้ไม่มีไม่มีประตูรั้วก็เปิดให้เช่าจองและก็บูชาวัตถุมงคลต่างๆนะครับด้านในสุดซึ่งเป็นที่ตั้งของตู้ไม้บริจาคเงินสองตู้เนี่ยหายไป
ตู้นี้ตู้ประมาณเท่าไหร่คะเนี่ย คนร้ายนี่เอาแอบมาทิ้งไว้ตรงนี้โดยที่เอาเงินไปก่อนแล้วนะคะ
เดินดูแล้วก็เจอเนี่ยฮะอยู่ตรงนี้นะครับอยู่ด้านหน้าห้องน้ำด้านหลังวิหารนะครับ ก็พบตู้ไม้สองตู้ก็ถูกงัดด้วยของแข็ง
ค่ะ แสดงเมื่อคืนก็คือทั้งสี่ตู้เลยใช่ไหมคะหรือว่าสองตู้นี้
ซองทำบุญธนบัตรเหรียญเงินหายหมด
อืม
สองตู้นี้คือตู้ล่าสุดจากเมื่อคืน
นะครับ ก็คะเนว่าน่าจะมีเงินที่ถูกขโมยไปไม่น้อยกว่า
ตู้ละค่าไฟนะคะ
หนึ่งหมื่น บาท
ครับ
พระครูปัญญาธรรมวัฒน์บอกว่าปกติแล้วภายในวิหารพระมหาสมุทรแห่งนี้จะมีกล้องวงจรปิดหนึ่งตัวมีเจ้าหน้าที่กรรมการวัดดูแลตู้จัดแสดงโชว์และเปิดให้บูชาทุกวัน ตู้บริจาคที่ถูกงัดเป็นตู้ไม้คล้องกุญแจอย่างดีนะครับเป็นตู้รับบริจาคค่าน้ำค่าไฟและตู้รับบริจาคสำหรับเป็นค่าใช้จ่ายให้กับพระภิกษุสามเณรทุกรูปนะครับ
อืม
ก็ ตู้นี้ทางเจ้าวาดก็บอกว่าไม่ได้เปิดมานานแล้วนะฮะก่อนหน้านี้เคยถูกขโมยมาแล้วหลายครั้งล่าสุดตู้ไม้สองใบที่อยู่ใกล้กันก็หายไปด้วยเคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้หลายครั้งแล้วนะครับเชื่อว่าน่าจะเป็นคนภายในที่รู้จักตำแหน่งแห่งหนของการวางตู้แล้วก็เข้านอกออกในยังไงนะครับ
อืม ครับ
นี่ฮะ ช่วงที่เกิดเหตุนั้นทางเจ้าอาวาสบอกว่าน่าจะเป็นตอนค่ำๆของเมื่อคืนได้ยินเสียงสุนัขในวัดเห่าหลายตัวสังเกตว่าต้องมีอะไรก็ออกมาดูก็ไม่เจออะไรนะตอนเช้าถึงรู้ว่าอ้าวตู้โดนงัดไปนะครับ ญาติธรรมท่านหนึ่งนะครับเป็นผู้ดูแลวิหารชื่อนางพันนีบอกว่าเย็นเมื่อวานนี้ตอน ห้าถึงหก โมงเย็นมีชายวัยรุ่นอายุอยู่ราวๆสักยี่สิบเศษๆรูปร่างสันทัดนะครับสวมเสื้อยืดสีน้ำเงิน ได้ขี่จักรยานคันเก่าเข้ามาถามตัวนางพันนีกับลูกศิษย์ของเจ้าอาวาสบอกว่าพระชื่อตุ๊อยู่ไหมนะฮะ
อืม
และจากนั้นไม่นานชายคนนี้ก็มีทีท่าจะขโมยต้นเงินที่อยู่ด้านหน้าวิหารซึ่งมีเงินติดอยู่สามร้อยบาท
คนร้ายนี่เอาแอบ
ครับ
นะฮะ
มาทิ้งไว้ตรงนี้โดยที่เอาเงินไปก่อน
ทำท่าจะขโมยแต่ว่าตัวเธอกับนายเอกเนี่ยทักขึ้นซะก่อนมันก็เลยหนีไป
ครับ
อืม
นะฮะและตอนเช้าก็มาเจอตู้ไม้นี่ถูกงัดขโมยเงินไป
อืม
อันนี้ทางวัดก็ประมาทนะฮะเพราะฟังจากเจ้าอาวาสนั้นก็เคยโดนงัด ขโมยไปแล้วแต่ก็ยังทิ้งตู้นี้เอาไว้นานไม่ได้เปิดนะฮะ
ครับ
คือไม่ได้เปิดมานานจนมีเงินสะสมอยู่ในตู้เนี่ยเป็นหมื่น
อืม
ก็ถือว่าเป็นความประมาทอย่างยิ่งเลยนะฮะ
ครับ
ของทางวัดแล้วก็ข่าวแบบนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นบ่อยมากท่านผู้ชมครับ
ครับ
วัดต่างๆไม่ว่าจะเป็นวัดที่ไหนก็ตามแต่นะฮะ จากนี้ไปประมาทไม่ได้แล้วนะฮะ คือเรื่องของการขโมยตู้งัดตู้บริจาคเอาเงินเอาทองไปจากวัดจากโบสถ์เนี่ยมันมีบ่อย แล้วถ้าเกิดวัดไหนยังมีตู้ตั้งรับแบบนี้นะฮะและยังประมาทเนี่ยก็ ก็ต้องโดนแน่
อืม
ก็ต้องโดนแน่ก็สักวันหนึ่งเพราะมันเพราะมันเป็นหนทางที่จะถูกขโมยไปได้ง่ายที่สุดนะฮะง่ายมากๆและบางบางตู้ของบางวัดนั้นเงินอย่างฮะอย่างรายเนี่ยโอ้โหเงินเป็นหมื่น
ครับ
อืมอืม
ใช่ไหมฮะ ประมาทมากทางวัดนี่ประมาทมากๆ
อืมพวกนี้เรื่องบาปเรื่องกรรมเนี่ยไม่กลัว
โอ้
นะฮะขอให้ได้มีเงินก็พอแล้ว
คือวัดควรจะป้องกันไม่อย่างนั้นเลยเนี่ยตำรวจก็ทำงานหนักคือมันขโมยไปแล้วให้ตำรวจไปตามจับ
ใช่
ครับ
ใช่ไหมฮะ ถ้าวัดป้องกันได้ก็ควรจะป้องกัน
ครับ
นะฮะ
อีกที่หนึ่งที่ <coughs> อันนี้ที่ตลาดนะฮะที่ตลาดหัวรอในอำเภอพระนครศรีอยุธยาจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเนี่ยพ่อค้าแม่ค้าก็ร้องเรียนกับสื่อมวลชนบอกว่าช่วงนี้เนี่ยนะครับ มีมิจฉาชีพเนี่ยทำทีเป็นลูกค้าเข้ามาซื้อของแล้วพอเผลอปุ๊บมันฉกเอากระเป๋าเงินไปเลยนะฮะ เหตุเกิดเนี่ยมีผู้เสียหายมากกว่าสิบร้าน ทำให้ตอนนี้เจ้าของร้านที่ตลาดหัวรอก็ผวากับ มิจฉาชีพรายนี้เพราะว่า น่าจะเป็นบุคคลคนเดียวกันนะครับเพราะว่ามันมีภาพปรากฏในกล้องวงจรปิดด้วยนะฮะ อย่างคนหนึ่งเป็นแม่ค้าขายเสื้อผ้าอยู่ในตลาดนะครับคุณนวลศรีพบบุญเนี่ยบอกว่า ชายวัยกลางคนอายุประมาณห้าสิบปีเนี่ยทำทีมาเลือกซื้อเสื้อผ้าเด็ก แล้วก็เลือกแล้วเลือกอีกเลือกแล้วเลือกอีกกลับมาเลือกหลายรอบนะครับ เลือกอยู่นานพอสบโอกาสตอนที่เธอเข้าห้องน้ำปุ๊บ ก็เอากระเป๋าหิ้วข้างในมีเงิน ห้าพัน บาทเนี่ยหลบหนีหายไปนะครับลิ้นชักถูกเปิดด้วยนะครับ แล้วก็มีร้านค้าใกล้เคียงที่โดนลักษณะแบบนี้อีกหลายร้านนะครับ โดยเขาก็ไล่ฟังคล้ายๆกันคือบางร้านเนี่ยมีคนมาซื้อของเนี่ยมารุมซื้อของเยอะๆแม่ค้าก็ไม่ทันได้ดูแลนะฮะปรากฏว่า ชายคนนี้ก็คว้ากระเป๋าเงินที่วางไว้เนี่ยหายไปนะครับ
อืม
อย่างแม่ค้าผลไม้คนหนึ่งบอกว่า มีคนมาขอซื้อผลไม้หลายอย่างบอกว่าเดี๋ยวจะเอาเงินมาให้ปรากฏหายไปเลย แล้วก็มี อันนี้อันนี้แรงมากเพราะว่า มีอยู่คนหนึ่งคุณมานะชัยจันกระแสเนี่ยเปิดร้าน หมอนวดคนตาบอดให้บริการอยู่ในตลาดเนี่ยนะครับ
อืม
คนร้ายเนี่ยทำที ว่าจะมานวดแต่ว่าไม่ได้นวดบอกว่าเดี๋ยวรอเพื่อนก่อน พอสบโอกาสปุ๊บหยิบเอากระเป๋าเงินของลูกค้าที่นวดอยู่ในร้านแล้วก็ของหมอนวดซึ่งหมอนวดนี่ตาบอดนะฮะ
อืม
ออกจากร้านไปเลย
อืม
เนี่ยฮะ ที่สุดแล้วเนี่ยนะฮะทางตำรวจก็ก็ยังจับไม่ได้แต่ว่ามีภาพของชายคนนั้นในกล้องวงจรปิดตอนนี้ก็ติดตามสถานที่ร้านค้าต่างๆให้เฝ้าระวังนะฮะ เข้าไปขโมยเนียนๆนะเดี๋ยวนี้
ตลาดหัวรอโอ้โหตลาดนี้ตลาดใหญ่นะฮะ
ครับ ครับ
ครับ เอาละเอามาดูเมื่อสักครู่นี้ที่คุณโนกับคุณบรรจงเล่าไปเนี่ยมันเรื่องของการขโมยเล็กๆน้อยๆนะครับแต่อันนี้ระดับใหญ่ขึ้นมา
ครับ อืม
เป็นระดับชาตินะฮะ
โอ้โห
วันนี้คณะกรรมการองค์การต่อต้านคอร์รัปชันประเทศไทยนะฮะหรือว่า เอ ซี ที คุณธวัชชัยยงกิติกุลเนี่ยเขาเล่าให้ฟังว่า เขาเปิดเผยผลการแถลงข่าวงานประจำปีของ เอ ซี ที นะฮะ บอกว่าประเด็นการลักลอบนำเงินออกนอกประเทศเนี่ยเป็นเรื่องที่น่าติดตามนะครับเพราะจากรายงานของสถาบัน Global Financial Integrity หรือว่า จี เอฟ ไอ ฉบับล่าสุดนะฮะ เขาใช้ข้อมูลตั้งแต่ปี สองพันหนึ่ง ถึงปี สองพันสิบ นะฮะของประเทศกำลังพัฒนารวมทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสี่สิบสาม ประเทศ พบว่าประเทศไทยอยู่ในอันดับที่ สิบสาม นะฮะอยู่ในอันดับที่ สิบสาม มีการลักลอบเอาเงินออกนอกประเทศตลอด สิบ ปีนะฮะตั้งแต่ปี สองพันหนึ่ง ถึงปี สองพันสิบ นะฮะรวมแล้ว สอง ล้านล้านบาทเช่น
สองล้านล้าน
สองล้านล้านนะไม่ใช่ สอง ล้านบาทนะสองล้านล้านบาทเฉลี่ยในรอบ สิบ ปีนี้ก็คือปีหนึ่งประมาณ สองแสนล้านบาท เงินทั้งหมดนี้เนี่ยนะฮะที่นำออกนอกไปเนี่ยเป็นเงินผิดกฎหมายนะฮะ ตัวเลขการลักลอบนำเงินออกนอกประเทศมีอัตราสูงขึ้นจากฐานปีแรกจนถึงปีที่สิบนะฮะโดยเพิ่มขึ้นถึงหกเท่า ปี สองพันหนึ่ง เนี่ยนำเงินออกไป หกพันหกร้อย ล้านบาท ปี สองพันสิบ เนี่ยนะฮะนำเงินออกไป สามแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพัน ล้านบาท สูงกว่าเงินที่รัฐบาลกู้เพื่อแก้ไขปัญหาน้ำท่วมด้วยซ้ำไป
ครับ
เขาถึงได้บอกไงว่าตรงนี้ถือว่าเป็นการสูญเสียของประเทศนะฮะแทนที่จะเอาเงินจำนวนนี้มาใช้ในในการพัฒนาประเทศจะทำอะไรก็แล้วแต่เพิ่มรายได้ให้กับคนที่มีรายได้น้อยเอาไปนำไปพัฒนาประเทศต่างๆแต่เปล่าเลย
อืม
เงินเหล่านี้ถูกขนออกนอกประเทศเพราะว่าเงินเหล่านี้มันเป็นเงินที่ผิดกฎหมายนะครับแล้วตัวเลขตรงนี้มันทำให้เห็นถึงอะไรให้เห็นถึงว่า นี่คือสาเหตุที่เกิดการคอร์รัปชัน
ครับ
ทั้งการค้ายาเสพติดทั้งอาชญากรรมอะไรก็แล้วแต่นี่นะฮะ แล้วจะบอก
มีใหญ่กว่านั้นหรือเปล่าใช่ไหมฮะ
เออ ใช่ จี เอฟ ไอ สถาบันที่เขารายงานเกี่ยวกับเรื่องนี้เนี่ยถือว่าเป็นสถาบันที่เขามีความน่าเชื่อถือในการจัดทำข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องนี้นะฮะ
อืม สองล้านล้านนี่มันต้องมีระดับ ระดับบิ๊กเลยอ่ะ
ใช่
ที่ไปฟอกเงินน่ะ
ใช่ เป็นเงินผิดกฎหมายทั้งสิ้นและถูกนำออกนอกประเทศ
ใช่ฮะ อืม เอาล่ะเราพักกันอีกครู่ครับเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าครับ